รับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายก็ บรรยากาศเห็นไหมคะนี่ค่ะ บรรยากาศ ตอนเช้าเราก็ มาตอนเช้าเลยเนาะ บ้านยายอาซิ ดูค่ะบรรยากาศสวยไหมคะ สวยไหม วันนี้ไม่มี หมอกเลย
ไปแต่เช้าแท้ ได้ถือมาสุบาท
สวัสดีค่ะยาย
เออเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดียายอุ่นนะคะ
สองของอัน ป้าจำลองอัน
สหายลุงพล
สหายลุงพลเนาะ ยายฟังเทศได้ ปิดบทเสียงเทศนี่
ไม่ปิดปิดทำไม
เนาะ
เปิดเลย ให้ เอฟ ซี ฟังด้วย
เนาะ
อ่า
ซื้อมัสลีนี่นะว่านี่นะ ซื้อน้ำเมอัน ปิดหน้ากากบ่ไม่ปิดได้เขาเป็นคนมา
เช็ดหน้ากล้องค่ะคุณยาย
บ่ ได้ซักอันได้หอดเศษแล้วบ่
เงินบ่
มีแล้วอันผู้ติดตาม
หรือ คน ยัง ยังบ่ถึงแสนดอก
บ่
แค่แปดหมื่นเฉยๆ
อืม มีได้เจ็ดแปดหมื่น เออเออเอออ้าวสาธุข้าพเจ้าท่านโอ๊ยยุ่งกันโหย ข้าพเจ้าท่านจะลดสลีสิเพลก็ขอว่าเป็นของท่านของข้าพเจ้าชาตินี้ชาติหน้า เพื่อได้บุญกุศลย้อนมาหาข้าพเจ้าย้อนไปหา เอฟ ซี ทุกคนเด้อครอบครัวของข้าพเจ้าก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ได้อันกระมังเซอเนาะ ซื้อโฮตุนะ
โอ้ยค่อยใช้แบบนี้ก็ได้ยาย มีกล้วยฉาบแล้วก็ข้าวโพดเหมือนกัน
บอกข้าวโพดอีกเหรอ
อืม
ซื้อเอาน้ำแม่อันนั้นบอกซื้อเอาน้ำแม่อัน
แม่พี
เออไม่ได้ไปซื้อบาทน้ำบ้านลุงพลบอกมัน
ฮะ
ไม่ได้ไปซื้อบาททางบ้านลุงพล
แล้วสั่งไป นั่งคุยกับยายก่อน
ยุ่งหลายเด้อ
อืม
หาเพมาไปก่อน ทำบัตรเสาเอาตั้งแต่ตีสาม หมด อันจบแล้วก็กดอีจบแล้วก็กดอี โกนเขาเชวนี้
พังเทศกับยายอุ่นนะคะ
ยายไปฟังเทศได้
ยายอุ่นนะเป็นน้องยายกลมเด้อ
เออ
ยายกลมก็คือแม่ป้าถอนค่ะ รู้จักไหมคะ เอฟ ซี ยายกลม เป็นแม่ป้าถอนนะเนาะ
อืม
แล้วก็ยายอุ่นก็เป็นแม่อ่า สมบัติ
อืม
สมบัติเบนกกอกค่ะ ยายอุ่นตั้งแต่ยายรู้จักตั้งแต่ยายอุ่นเป็นสาว เออ ยายก็จำความได้ เออ ยายอุ่นแกเป็นคนนิสัยดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แกก็พูดตรงค่ะ แกไม่อ้อมค้อมค่ะ พูดต่อหน้าต่อตาเหมือนยายนี่แหละ คนเขาก็ไม่ค่อยชอบยายอุ่นค่ะ
เออมีอ้อมค้อมแล้วเขาน
เพราะว่าเขาพูดตรง อ่า บางคนบางคนเนาะพูดตรง พูดอันถูกแทงใจดำเขาเขาก็ไม่ชอบยายอุ่นค่ะ
อืม
อ่า แต่ยายกลมนี่เขาไม่ค่อยพูด เขาเป็นคนพูด อ่า ไม่เหมือนยายค่ะ ยายศึกษามายายรู้ ยายยายกลมเขาไม่พูด
มี มีคอยพูดมันฮะแต่พูดผัด
พูดก็เออ
เป็ดจงมันนุ่มมันนุ่มมันนุ่มได้
เออ เป็นนกทูทีค่ะ
เออ ยายผัดพูด ตรงได้
อืม
ถ้าเป็นความจริงยังพูดไม่เป็นความจริงยายไม่พูดได้
จ้า เขาก็เลยไม่ชอบยายอุ่นเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ชอบไม่ชอบก็ช่างเถอะในจุดนั้น คุณยายเราพูดความจริงเนาะ
อืม อืม
อืม พูดความจริง บางคนเขาก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นอีหยังดอก จะให้เขามาชอบทุกคนมันเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
มีโศกก็ ไม่เป็นไร
เออ
เพราะยายก็ขอแต่ว่าได้ทำบุญเฉยๆเออ
อ่า อ่าไม่ได้คิดอะไรเนาะ
ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาจะพูดอย่างไรเขาจะด่ายังไงก็ยายไม่สน
อืม อืมโอ้ถูกต้องคุณยาย
ยายไม่ไปสนแล้ว
ถ้าสมมุติว่าคุณยายอุ่นทำ YouTube นี่สงสัยยายอุ่นจะ ไปก่อนยายเลยคะแนนเนาะ <laughs> เพราะว่ายายไม่สนเด้จ้ะ
ยายไม่สน
<laughs>
เขาด่ายังไงมาก็ยายก็ไม่สน
อืม
ด่าไปเลย
ยายทำบุญอย่างเดียวเนาะยายเนาะ
เออ ได้ ทำบุญอย่างเดียว เพราะยายได้ยินพระว่า
อืม
ถ้าเราไปสนคนนั้นคนนี้เราก็เป็นทุกข์ใจเราทุกข์ใจเราไม่ต้องไปสนเขา
อ่า ถูกค่ะ ถูกต้อง เราเป็นทุกข์ใจเนาะ
อืม
นอนไม่หลับว่าคนนั้นจะนินทาเราคนนี้จะนินทาเราใช่ไหม
เออ ใครจะนินทาใครจะพูดอะไรเขาจะด่าอะไรก็
ไม่สน
ยายไม่สน
ก็เลย
แต่
มีความสุขบ่
แค่ เออเหรอ
ก็เลยยายก็มีความสุขทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม แต่แม่ถ้าค่ะยายคิดหลายยายเครียดหลายกับเพียงแต่น้ำตาตกยายก็อดไป
<laughs>
ยายก็มีแต่เอาธรรมะธรรมโมเนาะ เออ
เออ
เอาธรรมะธรรมโมซอย
อืม ถ้าเขาพูดแรงๆยายก็นอนร้องไห้เฉยๆบ่ยายโอ
อืม อืม เขาพูดอัน
้ อ่า
กระเทกเด็กดันเชียวนะนะกระเทกเด็กดันเชียวนะ
เออ อ่า เขาพูดก็เขาพูดแควะ
เออก็น้ำตาอ้อแล้วก็
เออ
เออแล้วก็เอ้าเขาก็จะเท่าคือกูเขาก็ยังละเท่าคือกูนี่ละเขาก็ยังละบาปกูว่ะ
อ่า เออ เออ พูดเป็นภาษาบ้านเราเนาะ
เออ เออพูดภาษาบ้านเรานะ ยายกับคิดแต่แค่นี้ละย่า ยายก็มีไปตอบโต้เถียงความเขา เอาเพไป อืมหลายเลย
ยายสงสัยจะใส่บาตรตรงนี้แหละหิ้วไปมันหนักค่ะ
เออ
<laughs> ใส่ตรงนี้แล้วก็เดินไปก็ได้
ซื้อมาสลีเฮิมอันนำเขาไปพี่บอก
อืม แล้วแม่พีก็บอกว่ายายอุ่นก็ซื้อใส่บาตรยายพรุ่งนี้ โอ้พอดีไปปะทะกันยาย
เออ อืม
ไม่เป็นไรให้พระสันให้อิ่มเลยยาย เนาะ อ่ากินข้าวโพดให้อิ่มไปเลย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายอุ่นมากๆค่ะ
ยายไปวัดไม่ได้ยายก็ทำบุญเยอะเออนี่แหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไปดูย้อนหลังยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย